สวัสดีนะครับ วันนี้จะพามาชมกล้วยหิน นะครับเป็นกล้วยที่ได้มาจากทาง ภาคใต้นะครับภาคใต้ของประเทศไทย นะครับก็คือคลิปทั้งครั้งแรกก็ได้มาต้นหนึ่ง หลังจากมาปลูก ครั้งแรกมันก็ มีหน่อนะครับสองสามหน่อ ก็ได้มีการขยับขยายพันธุ์ แต่เอาหน่อมาปลูก ปรากฏว่ามัน ต้นใหญ่เลยแต่มันไม่มีหน่อ นะครับไม่มีหน่อเห็นเลย ก็เป็นกล้วยที่ทางแถวบ้านผมไม่มีใครมีนะครับ นี่ที่เขาไปได้มาเพราะว่าเขาเคยไป ทัศนศึกษากับทางภาคใต้ เขาก็เลยไปได้กล้วยพันธุ์นี้มา พอมาปลูกปลูกหลายปีแล้วแหละ จนบางคนก็ขอ ลูกของมันหรือว่าหน่อของมันไป ไปปลูกนะครับเห็นการขยายพันธุ์ ว่าตรงนี้ที่เขาปลูกนะครับ สองต้นนี่มันไม่มี ไม่มีหน่อเห็นเลยครับ มันอาจจะอยู่บริเวณที่มันร่มนะครับเพราะว่าตรงนี้มันมี มีต้นไม้ มีต้นไม้ปกคลุม การปลูกมันก็เลยไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยมีหน่อเห็น ส่วนต้นนี้นะครับมันล่ม นี่ก็ต้นใหญ่ของมัน ต้นใหญ่ที่มันให้ลูกแล้ว นะครับพอดีทาง เจ้าของบ้านก็ได้ตัด ได้ตัดเครือมันออกไป นู่นครับบริเวณเครือของมัน จะเห็นเครือนะครับ ว่ามันไม่แก่นะครับมันเพิ่งแต่ จะเริ่มจะเริ่มเต็มลูก ปกติกล้วยพันธุ์นี่ถ้ามัน แก่จริงๆนะครับลูกหนึ่งก็ประมาณ วัดผ่าศูนย์ศูนย์กลางประมาณสองนิ้วนะครับ เป็นกล้วยที่ลูกใหญ่มาก ขนาดพวกกล้วยตานีกล้วย ฮักมุกหรืออะไรพวกนี้ยังลูกไม่ใหญ่เท่ามันนะครับ นี่ครับสังเกต ตรงนี้มันก็จะมีลูกอยู่สองต้น ไก่ก็กินดีด้วยครับ ออกใบมาไก่ก็กินยอดกินอะไรจนแทบจะหมดเนี่ย ก็จะมีตรงนี้ต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็งามอยู่ครับนี่ เดี๋ยวผมจะพาไปดูลูกของมัน หลังจากได้ตัดเครือออกไปแล้ว รูปร่างมันก็เหมือนพวกกล้วย แถวบ้านผมจะเรียกว่ากล้วยเปลือกหนา นะครับลักษณะมันคล้ายๆกันคล้ายๆกล้วยเปลือกหนา แต่ไม่รู้บ้านพี่น้องจะเรียกกล้วยอะไรนะ มันจะเหมือนกัน บางคนอาจจะว่ามันกล้วยน้ำว้าแต่ แต่ไม่ใช่นะครับ โคนใหญ่มากนะครับมัน อาจจะเป็นเพราะว่ามันแรงหรือมันแบบไหนก็ไม่ได้หรือว่าจะมีด้วง ด้วงไปกินโคนของมัน นะครับในด้วงกินโคนของมันหมด มันก็เลยล่ม เห็นหน้าที่มันให้ลูกยังไม่ทันได้เต็ม เต็มลูกเลยครับเพิ่งแต่จะเริ่ม เพิ่งแต่จะเริ่มเต็มลูกเลย ต้นใหญ่แล้วก็สูงมาก แต่มันแปลกตรงที่ว่าเขาเรียกว่ากล้วยหินนะครับเพราะว่าบ้านผมไม่มีนะครับกล้วยหิน ในแถบตรงนี้ครับแถบบริเวณนี้ ไม่มีนะครับไม่มีกล้วยสายพันธุ์เนี่ยหิน เวลามันออกลูกถ้ามันสมบูรณ์ นะครับคนที่เขาไม่เห็นเขาก็อยากได้ลูกของมัน เพื่อแผ่ขยับขยายในการปลูกบ้านเจ้าของ ว่าลูกมันใหญ่มาก ว่าตรงนี้มันมันรับแสงแดดได้ มันก็เลยมีมีลูกให้เห็นนะครับ มีลูกให้เห็นสองต้น สองต้นเล็กๆนี่แหละไก่กินจนจะหมดแล้ว สังเกตต้นนี้ยังไม่ก็แต่ว่าต้นนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ นี่คือกล้วยหอมทอง กอนี่เป็นกล้วยหอมทอง ก็ปรากฏว่าไก่กินเหมือนกัน ไก่กินดีมากครับใบกล้วย ใบแก่ใบอ่อนกินหมดเลยนี่ ถือโอกาสมารีวิวให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับเกี่ยวกับกล้วยหิน นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูลูกซุกของมันที่ได้ตัดออก แต่ไม่ใช่ซุกเต็มหน่วยนะครับคือลูกอ่อน แต่มันเหี่ยวนั่นแหละเหี่ยวก็เลยตัดไปไว้ให้เพชรให้ไก่มันกิน เนี่ยเดี๋ยวไปดูลูกของมัน นอกจากอันนี้ก็คือ เครือของมันนะครับ เครือพร้อมกับลูกของมันนั่นแหละ จะมีทั้งหมดห้าหวีนะครับกล้วยเครือนี่ สังเกตลูกของมันนะครับลูกมันยังไม่ถึงกับเต็มเต็มเต็มหน่วยเต็มลูก คือมันเป็น กล้วยที่ ลูกใหญ่มากอย่างที่ อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าวัดผ่าศูนย์กลางของลูกมันจะอยู่ประมาณ สองนิ้วนะครับ ถ้ากินลูกหนึ่งนี่คนหนึ่งนี่กินแล้วอิ่มเลย นี่ขนาดพึ่ง พึ่งตัดไอ้ปลีไปไม่นานนะครับนี่สังเกตลูกมันยังไม่เต็มปลายมันยังรีบอยู่ ปลายมันยังไม่เต็มลูก แต่ว่าเนื้อของมันก็ ก็แข็ง มันไม่ใช่มันสุกนะครับแต่มันเหี่ยว ว่ามันอยู่หลายวันจากกล้วยดิบมันก็กลายเป็นกล้วยสุกอย่างว่าว่ามันเหี่ยว ก็เลยไม่ได้ชิมรสชาตินะครับว่ามันอร่อย หรือว่ารสชาติมันหวานมันแบบไหนนะครับไม่ได้ชิมดู ลูกใหญ่มากเขาก็ตัดมาว่าให้เป็ดให้ไก่มันกินเนี่ยนะครับ ก็เลยถือโอกาสมาเห็นก็เลยถือโอกาสรีวิว ให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับได้ดูได้ชมกัน
หนึ่ง สอง สอง
นะครับเพราะว่า
สาม สี่ห้า
พวกกล้วยเขียวกล้วยหักมุก หรือว่ากล้วยพวกที่ลูกใหญ่ๆนะครับยังใหญ่ไม่เท่านี่เลยครับ
ห้าหวี
ตามที่เจ้าของเขาปลูกมา แล้วจะพาพี่น้องไปชม ผลไม้นะครับอีกชนิดหนึ่ง อันนี้ก็คือกระท้อนนะครับ กระท้อนนั่นแหละกระท้อนหวาน นะครับก็ปลูกมาหลายปีแล้วครับมันก็ ลูกดกมาตลอด ก็ได้เก็บกินเก็บทานมาเรื่อยๆ แต่ว่าปีนี้นะครับปีที่แห้งแล้ง ลูกมันก็อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควร ปกติกระท้อนหวานสายพันธุ์นี่ลูกโตมากนะครับ แต่มาปีนี้ก็ลูกแบบกระปิดกระปลอย ไม่ค่อยจะ โตเท่าที่ควร แล้วก็ไม่ค่อยดกเท่าที่ควร นะครับสังเกตทุกทุกปีจะดกมากครับดกจนกิ่งแทบจะหักแหละ แต่ว่าปีนี้มันยังว่านะครับอากาศมันแรง พืชผลต่างๆก็ได้รับความเสียหายนะครับมากมาย ก็เลยถือโอกาสนะครับมารีวิว ชมกล้วยนะครับแล้วก็มาชม กระท้อน กระท้อนหวานแต่รสชาติก็ยังหวานอยู่นะครับแต่ไม่ถึงกับหวานเหมือนตอนที่มันสมบูรณ์นะครับก็หวาน พอประมาณ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับกระท้อนสายพันธุ์นี้ รีวิวให้ด้วยชมกันนะครับ